ชายคนนี้ถูกล่ามเท้าด้วยโซ่เหล็กหนัก และถูกชายสองคนพยายามโยนเขาลงทะเล แต่ระหว่างการต่อสู้เขากลับแย่งปืนพกของหนึ่งในนั้นมาได้ แล้วเกาะขอบเรือไว้แน่น หนึ่งในคนร้ายรีบโยนสมอลงน้ำ และสมอก็ลากตัวเขาลงไปพร้อมกัน เขารีบคว้าราวเรือไว้แน่น แต่แรงดึงของสมอนั้นมหาศาล คนร้ายพยายามเตะเขาให้หลุดออกจากเรือ แต่ชายคนนั้นชี้ปืนใส่เพื่อป้องกันตัว ขณะกำลังจะปีนขึ้นมาอีกรอบ คนร้ายอีกคนวิ่งไปที่ห้องควบคุมและสตาร์ทเครื่องยนต์ เรือเร่งความเร็วทันทีทำให้ชายคนนั้นตกใจ เขาพยายามเกาะราวเรือไว้สุดแรง แต่แรงของคลื่นขนาดใหญ่ทำให้เขาหลุดมือ และร่วงลงไปในทะเล สมอเหล็กหนักลากเขาลงไปจนถึงก้นทะเล เขาพยายามดิ้นเพื่อให้หลุดจากโซ่ แต่ก็ทำไม่ได้ เขามองไปรอบๆแล้วเห็นปืนที่ตกลงมาด้วย แต่มันอยู่ไกลเกินจะคว้า เขาจึงจำใจลากสมอไปพร้อมกับกลั้นหายใจ เพราะนั่นคือหนทางเดียวที่จะรอด และในขณะที่ปอดของเขาแทบจะระเบิด เขาก็คว้าปืนมาได้ แล้วแยกขาออกก่อนจะเหนี่ยวไกทันที